ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องคำไทยไทยจะนำเสนอเรื่อง วรรณยุกต์เสียงสามัญ โดยปกตินะคะ ในที่เรารู้จักกันมา ก็มักจะจำกันว่าวรรณยุกต์ค่ะ มีสี่รูป ห้าเสียง แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนมาจากคุณครูหรือว่าผู้รู้ทั้งหลายนะคะ ก็จะใช้วิธีการเขียนวรรณยุกต์ทั้งสี่รูปมาให้เราเห็นกันนะคะ ก็คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา แล้วทุกคนนะคะก็จะสามารถจดจำรูปของวรรณยุกต์ได้ง่าย แต่ปัญหาตรงนี้ค่ะ ก็จะติดอยู่ตรงที่เสียงของวรรณยุกต์นะคะ ที่เป็นนามธรรม แล้วทุกคนสงสัยไหมคะว่าเสียงสามัญคือเสียงใด เสียงเอกคือเสียงใด เสียงโทคือเสียงใด เสียงตรีค่ะคือเสียงใด และเสียงจัตวาคือเสียงใด นี่นะคะ เป็นข้อสำคัญเลยค่ะ ที่ทุกคนจะต้องฝึกจำให้แม่น การออกเสียงวรรณยุกต์นะคะ ให้ถูกต้อง ที่จะต้องคำนึงนะคะ จุดเน้น แล้วก็ดูถึงคำหรือว่าพยางค์นะคะ ที่สามารถออกเสียงวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องในทันทีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องยากมากค่ะ แต่คลิปนี้นะคะ เราก็จะมีวิธีและก็เทคนิคการจำมาค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของการผันวรรณยุกต์ในคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนกับลักษณะของเสียงวรรณยุกต์แต่ละเสียงกันนะคะ คลิปนี้ค่ะจะพูดถึงเรื่องของวรรณยุกต์เสียงสามัญ เสียงสามัญนะคะ เป็นเสียงแรกค่ะในลำดับเสียงวรรณยุกต์ทั้งห้าเสียง แล้วก็เป็นเสียงที่ทุกคนนะคะ รู้ได้ง่ายที่สุด เพราะเสียงสามัญนะคะ จะเกิดจาก หนึ่งค่ะ พยัญชนะต้น อักษรกลาง และอักษรต่ำประสมกับสระเสียงยาว สอง พยัญชนะต้นอักษรกลาง และอักษรต่ำประสมกับสระเสียงสั้น หรือว่าเสียงยาวก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องมีตัวสะกดในแม่กง งองูนะคะ แม่กล นอหนู แม่กลม มอม้า แม่เกย ยอยักษ์ และแม่เกอ วอแหวนเท่านั้นค่ะ ซึ่งในข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของคำเป็นค่ะ แต่ว่าเป็นคำเป็นนะคะ ที่มีพยัญชนะต้น เป็นอักษรกลาง และอักษรต่ำเท่านั้นนะคะ นั่นค่ะ ก็จะแปลว่าคำหรือพยางค์ที่นอกเหนือจากนี้ค่ะ แม้จะไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดกำกับ ก็ไม่ได้เป็นคำหรือพยางค์ที่มีเสียงสามัญอย่างแน่นอนนะคะ และเสียงสามัญค่ะ จะเริ่มต้นก่อนเมื่อการฝึกผันวรรณยุกต์ค่ะ และคลิปนี้ค่ะ จะมีบทร้อยกรองของท่านอาจารย์ดวงใจนะคะ ที่ท่านได้กรุณาใช้ประกอบในเรื่องของวรรณยุกต์เกี่ยวกับเสียงสามัญค่ะ มาฝากทุกๆคนนะคะ บทกลอนวรรณยุกต์ในภาษาไทยตอนที่หนึ่ง เสียงสามัญอันเหนือเมฆ เสียงสามัญวรรณยุกต์เดี่ยวหนึ่งเดียวนี้ ที่ไม่มีรูปคู่เคียงเหมือนเสียงอื่น มีฐานะไม่อาจเลี่ยงเป็นเสียงพื้น จึงต้องยืนเป็นหลักมั่นเมื่อผันคำ ทุกครั้งที่มีการผันเสียงวรรณยุกต์ เสียงสามัญจะต้องลุกมายืนย่ำ อยู่หัวแถวต้นทางอย่างผู้นำ จึงมักกำอำนาจใหญ่อยู่ในมือ แต่คำไทยเสียงสามัญนั้นมีหลัก ต้องรู้จักให้ชัดเจนเกณฑ์ยึดถือ ไม่ยากยุ่งไม่ลึกไม่ต้องฝึกปรือ เพียงแค่รื้อเรื่องไตรยางศ์สร้างหลักจำ ข้อสังเกตเสียงสามัญอันมองเห็น คือคำเป็นอักษรกลางอักษรต่ำ ไม่ต้องมีวรรณยุกต์ใดในรูปคำ ก็จะทำเสียงสามัญในทันที เลิกหลงคิดแบบผิดเกณฑ์ เช่นเคยใช้ เห็นคำไหนไร้วรรณยุกต์ทุกคนจี้ เหมาว่าเป็นเสียงสามัญนั้นมากมี ความคิดนี้โยนทิ้งได้ลืมไปเลย ข้อสังเกตที่บอกไว้จำใหม่เถิด อย่ามัวเพลิดเตลิดห่าง หรือวางเฉย ภาษาไทยหากคนไทยไม่คุ้นเคย แล้วใครเอ่ยจะขับเคี่ยวเชี่ยวชาญแทน สรุปว่าเสียงสามัญนั้นเหมือนเมฆ ยิ่งใหญ่เฉกผู้นำทั่วตัวหลักแก่น คงยืนหยัดนำทางอย่างแน่นแฟ้น ไทยทั่วแดนล้วนเรียนมาคราวัยเยาว์ ขอเชิญชวนเห็นคุณค่ามาทวนทบ ให้รู้ครบเคยอ่านเขียนที่เรียนเล่า ไทยทุกคนเจ้าของภาษาอย่าดูเบา หน้าที่เราต้องเข้าใจรู้ให้จริง แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ช่องคำไทยไทยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ